ทีนี้เหลือการคำนวณอันสุดท้ายก็คือการจ่ายยา ให้กับผู้ป่วยให้มันถูกต้อง การจ่ายยา ให้เป็นจำนวนหรือปริมาณยาที่ถูกต้องนั้นขึ้นอยู่กับ 2 อย่างที่ต้องคำนึงถึงก็คือขนาดยาที่โรงพยาบาลมี และก็วันนัดในกรณีเป็นยารักษาโรคเรื้อรังครับ เช่นยังไง เช่น ถ้าสมมุติว่ายาตัวนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าแพทย์สั่งจ่ายยาอะม็อกซิซิลลินไซรัป ความแรง 50 มิลลิกรัมต่อ ml ให้รับประทานครั้งละ 1 ช้อนชา วันละ 3 ครั้งหลังอาหาร เป็นเวลา 10 วัน ท่านจะจ่ายยาจำนวนกี่ขวด ทีนี้ องค์ความรู้ที่มาถึงตรงนี้ปุ๊บต้องทำหลายอย่างเลยนะครับ อันดับแรก เราแปลงจาก 50 มิลลิกรัมต่อ ml ซะก่อน ถ้าทำไมเราต้องแปลง 50 มิลลิกรัมต่อ ml ทำไมเราต้องแปลง เพราะว่า หมอสั่งให้ผู้ป่วยกินครั้งละ 1 ช้อนชา 1 TSP 1 ช้อนชา เราต้องแปลง 50 มิลลิกรัมต่อ ml ตัวนี้ให้เป็นต่อ 5 ml ก่อนครับ เพราะว่าเราจะได้บอกว่ายาตัวนี้ ถ้ากิน 1 ช้อนชาหรือ 5 ml ได้ยากี่มิลลิกรัมนะครับ โอเค ทีนี้ เราแปลงนิดนึงก็คือแปลงจาก 50 มิลลิกรัมต่อ ml เราก็แปลงมาเป็น ต่อ 5 ml เราก็จะได้ยาเป็น 250 มิลลิกรัมต่อ 5 ml นั่นคือแพทย์สั่งให้รับประทานยาครั้งละ 250 มิลลิกรัม คือกิน 1 ช้อนชาได้ 250 มิลลิกรัม ผู้ป่วยกินยา 1 ช้อนชา ผู้ป่วยกินยา 1 ช้อนชาคือกินยาครั้งละ 5 ml ผู้ป่วยกินยาวันละ กี่ครั้งครับ วันละ 3 ครั้งเพราะว่าเป็น TID ใช่ไหมครับ กินยาวันละ 3 ครั้ง นั่นก็หมายความว่าวันหนึ่งผู้ป่วยกินยาวันละ 15 ml ใช่ไหมครับ หมอสั่งยาตัวนี้เป็นยาฆ่าเชื้อต้องกินติดต่อกันหมอให้กินติดต่อกัน10 วัน 10 วันรวมไปทั้งหมดกี่ ml ครับถ้าวันหนึ่ง15 ml 10 วันก็เป็น150 ml ถ้ายา สมมุติว่ายาตัวนี้บรรจุในขนาดตามรูปนะครับบรรจุในขนาด100 ml ถ้ายาตัวนี้ตามรูปบรรจุในขนาด100 ml เราต้องจ่ายกี่ขวดครับ เพื่อให้ยาเพียงพอ ต่อ150 ml ก็ต้องจ่ายทั้งหมด 2 ขวดใช่ไหมครับก็คือเอา150ตั้งหารด้วย100ก็จะเป็น 1.5 แต่เราจ่าย1ขวดครึ่งจะจ่ายลำบากหน่อยก็เลยต้องจ่ายเป็น2ขวดนะครับจริงๆก็คือ 1.5 ขวดนั่นแหละนะครับ สรุปเป็นแผนภาพง่ายๆนะครับ สรุปเป็นแผนภาพง่ายๆ วันหนึ่งก็กิน 3 ช้อนชา วันหนึ่งกิน 3 ช้อนชาใช่ไหมครับ ก็คือ 15 ml 10 วันก็คือ 150 ml ยาของเรามีขนาด 100 ml ก็เลยต้องจ่าย 2 ขวด เพราะว่าไม่สามารถจ่ายเป็นขวดครึ่งได้ จริงๆควรจ่ายขวดครึ่งเนาะ แต่ว่ามันจ่ายลำบากเราก็จ่ายไป 2 ขวดนั่นแหละ แต่ว่าให้ผู้ป่วยกินติดต่อกัน 10 วันก็พอนะครับ 10 วันแล้วก็หยุด ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือการคำนวณ ในรูปแบบยาน้ำให้สอดคล้องกับความแรงของยาที่โรงพยาบาลมี ทีนี้พาไปดู ยาการจ่ายยารักษาโรคเรื้อรังครับ ที่จ่ายยาให้สอดคล้องกับวันนัด สมมุติใบสั่งยาเป็นใบสั่งยาตัวนี้ครับ ใบสั่งยาตัวนี้ พาไปดูยาตัวหนึ่งพวกเรายังไม่เรียนก็ไม่เป็นไรนะครับ ยาตัวนี้ก็คือซิมวาสเตตินนะครับซิมวาสเตติน ขนาด 20 มิลลิกรัม หมอเขียนตามใบสั่งยาก็คือให้รับประทานครั้งละครึ่งเม็ด วันละ 1 ครั้งก่อนนอนหมอเขียน HS จ่ายเป็นจำนวน 30 เม็ดนะครับ จากใบสั่งยาเราจะอ่านได้ประมาณนี้ จากใบสั่งยาเราจะอ่านได้ประมาณนี้ หมอสั่งจ่ายยาซิมวาสเตติน ขนาด 20 มิลลิกรัม กินครึ่งเม็ด วันละ 1 ครั้งก่อนนอน จ่ายเป็นจำนวน 30 เม็ด ถ้าโรงพยาบาลเรามีซิมวาสเตตินในขนาด 10 มิลลิกรัมดังรูป ถ้าโรงพยาบาลเรามีซิมวาสเตติน 10 มิลลิกรัม เราก็จะให้ผู้ป่วยกินยังไงครับ เมื่อกี้ 20 มิลลิกรัมกินครึ่งเม็ด ถ้าเป็น 10 มิลลิกรัม เราก็ต้องให้กิน 20 มิลลิกรัมกินครึ่งเม็ดก็คือกิน 10 มิลลิกรัมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีขนาดยา 10 มิลลิกรัม เราก็จะให้ผู้ป่วยกิน 1 เม็ดกินวันละ 1 ครั้ง แต่แทนที่จะจ่ายเป็น 30 เม็ดเราก็ต้องจ่ายเป็น 60 เม็ด โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ เพราะว่าถ้าตัว 20 มิลลิกรัม จ่าย 30 เม็ดให้กินครึ่งเม็ดมันก็จะได้ 60 วันเนาะ พูดง่ายๆนะครับ ก็จะได้ 60 วัน ถ้าเรามี 10 มิลลิกรัม เราก็ต้องจ่ายยาให้ได้ 60 วันเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเปลี่ยนใหม่ <coughs> ถ้าโจทย์เปลี่ยนเป็นว่า ขอนัดผู้ป่วย 3 เดือน เราจะจ่ายเป็นจำนวนกี่เม็ดครับ เราจะจ่ายซิมวาสเตติน 10 มิลลิกรัมเป็นจำนวนกี่เม็ดครับ เราก็ต้องจ่ายเป็น 90 เม็ดใช่ไหมครับ ให้สอดคล้องกับวันนัดใช่ไหมครับ ก็ง่ายๆแค่นี้ละประมาณนี้นะครับ โดยสรุปนะครับ โดยสรุปนะ ในหัวข้อที่เรียนกับอาจารย์นะครับ จะมีเรื่องของการใช้ภาษาละติน ก็ทบทวนให้ตั้งแต่ตัวเลขโรมัน ภาษาละตินอักษรย่อ แล้วก็พาไปลองเขียนคำสั่งการใช้ยาดูซินะครับ ตลอดจนคิดว่าความรู้พวกนี้เราจะสามารถเอาไปอ่านใบสั่งยาได้นะครับ แล้วก็พาคำนวณทางเภสัชกรรม ไม่ว่าจะเป็นคำนวณความเข้มข้นของยา ขนาดยา หรือคำนวณจำนวนยาหรือปริมาณยาที่จ่ายนะครับ ก่อนที่อย่างที่บอกไปแล้วว่าทำไมต้องเรียนหัวข้อนี้ เพราะว่าปัจจุบันยังมีการสั่งใช้อยู่นะครับ สั่งใช้ยาพวกนี้อยู่นะครับ ทบทวนตัวเลขโรมันให้แล้ว พาไปบอกว่าถ้าเราจะสั่งการใช้ยาเราจะให้กินให้ทาจะสั่งยังไง ให้กินกี่เม็ดกี่ช้อน สั่งยังไง กินกี่ครั้งกี่เวลาก่อนอาหารหรือหลังอาหารสั่งยังไง รูปแบบยาเป็นแบบไหนเป็นโลชั่น เป็นยาน้ำเป็นยาเม็ด เป็นยาฉีด บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็พาไปคำนวณนะครับคำนวณก็พาไปทบทวนตั้งแต่ระบบเมตริก ระบบอังกฤษ ระบบประจำบ้านนะครับ ให้สามารถที่จะเปลี่ยนค่ามาเป็นค่าที่เป็นหน่วยเป็นระบบเมตริกให้ได้นะครับ เป็นระบบเมตริกให้ได้ แล้วก็พาไปคำนวณเรื่องของความเข้มข้นความแรงในรูปแบบต่างๆทศนิยมร้อยละอัตราส่วนล้านในล้านล้านส่วนในล้านส่วนนะครับ แล้วก็พาไปคำนวณขนาดยานะครับ ขนาดยาพาราเซตามอลไอบูโปรเฟนอะม็อกซิซิลินอิริโทรไมซิน ให้คำนวณตามน้ำหนักตัวผู้ป่วยให้ได้นะครับ แล้วก็จ่ายยาให้ได้ บอกผู้ป่วยว่ากินกี่ช้อนได้นะครับ เอานำไปใช้ให้ได้ ท้ายที่สุดปุ๊บก็พาไปคำนวณเรื่องของการจ่ายยาให้สอดคล้องกับวันนัดหรือการจ่ายยาของแพทย์นะครับ ท้ายสุดปุ๊บก็อาจจะตอบ พาพวกเราไปตอบโจทย์ตัวนี้ได้ว่าอย่างน้อยก็ให้ระบุความหมายของตัวเลขโรมันภาษาละติน ตัวอักษรย่อที่พบได้เขียนคำสั่งการใช้ยาได้นะครับ อธิบายความเข้มข้นของยาได้คำนวณขนาดยาได้ แล้วก็คำนวณจำนวนยาที่จะจ่ายได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เลยเวลามานิดหน่อยขอโทษด้วยนะครับ มีคำถามไหมครับ เด็กๆครับ มีคำถามไหมครับ ถ้าเรียนในชั้นมันน่าจะดีกว่านี้เนาะพอดีด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเราก็เลยเลือกรูปแบบที่จะเรียนเป็นออนไลน์เนาะมันก็เลยการคำนวณหรือการอะไรพวกนี้ควรจะเรียนในชั้นเรียนน่าจะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครตามไม่ทันหรือไม่เข้าใจ เดี๋ยวอาจารย์จะอัปโหลดวิดีโอที่บันทึกการสอนวันนี้ไว้ใน Google Classroom นะครับของรายวิชานี้ให้ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจอีก ส่งไลน์ขอไลน์กับวิชาการชั้นปีก็ได้นะครับ แล้วก็ไลน์มาสอบถามได้ว่า อันนี้ทำยังไงไม่เข้าใจตามไม่ทัน เพื่อจะได้มีนอกเวลาให้อีกทีนะครับ เพราะว่ามันเป็นหัวข้อที่เวลาพูดสอนบนสไลด์เฉยๆเนี่ยมันไม่สู้พาทำต้องจับมือทำนะครับ มันถึงจะเข้าใจเนาะนะครับ โอเค ถ้าไม่มีอะไรนะครับ หรือถ้ามีอะไรก็นอกรอบนะครับ ส่งไลน์มาส่งอีเมลมาอะไรก็ได้นะครับ โทรศัพท์มาก็ได้นะครับ นอกเวลาได้นะครับสำหรับวันนี้หัวข้ออาจารย์ก็จบไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะอัปโหลด post test ขึ้นให้ทำนะครับ พวกเราทำ post test ให้อาจารย์หน่อยเนาะนะครับ จะได้เช็คชื่อการเข้าทำด้วย แล้วก็ จะได้อัปโหลดวิดีโอขึ้นหลังจากนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับ ไม่รู้ว่าหลับกันหมดหรือยังนะครับ ขอบคุณครับทุกคนครับ สวัสดีครับ